เลี้ยงมาโค้ชเบรก โค้ชใส่ซ้ายไปทีหนึ่ง เพื่อที่จะหลอกให้เขาไป ทางซ้ายเห็นไหม เห็นไหมว่าโค้ชเติมซ้ายไปหน่อยหนึ่งนิดเดียว เร่ง สูตรของมันคืออะไรเร่ง ผ่อน แล้วเร่ง ผ่อนเพื่ออะไร เพื่อ balance ตัวเองใช่ป่ะจังหวะที่เรามาเราเร่งเราเร่งเราเร่งแล้วเราผ่อน ผ่อนแล้วเราก็เร่งอีกทีหนึ่ง เห็นไหม จังหวะนี้โค้ชใส่อะไรเข้าไป ใส่ซ้ายเข้าไปนิดนึงด้วยเห็นป่ะ เลี้ยงมาโค้ชเบรก โค้ชใส่ซ้ายไปทีหนึ่ง เพื่อที่จะหลอกให้เขาไป ทางซ้ายเห็นไหม เห็นไหมว่าโค้ชเติมซ้ายไปหน่อยหนึ่งนิดเดียว เลี้ยงขวาโยกซ้ายนะครับ มาต่อหลังเลยวางไว้เลยวางไว้เลยมาไว้เลย นะครับเลี้ยงขวา เติมซ้ายแล้วไป ง่ายๆแค่นี้ขวาอย่างเดียว นะครับ อ้าว มา เร่งผ่อนเร่ง เห็นไหม คิมยังแบบคิมมาเงี้ยแล้วจับไปเลยนะไม่มีการใส่ซ้ายเติมซ้ายนิดนึง เอาง่ายๆนะ ขาซ้ายเนี่ยว่า marker สีฟ้านะครับเลี้ยงมา หยุด เห็นไหม1 2 3นะจำ step ให้ได้ คิมไปต่อหลังเลย3ทีนะครับ1 2 3ขวาซ้ายขวาเห็นปะเลี้ยงมาปุ๊บ ขวาซ้ายขวาแล้วไป นะ1 2 3นับในใจ นับในใจลองดู1 2 3 1 2 3คุมบอลให้อยู่คุมบอลให้อยู่1 2 3ดี1 2 3ทีนี้เพิ่มเห็นไหม ทุกคนยังจับอย่างนี้อยู่เลยเปล่าไม่เอา นะ ทุกคนไม่จับแบบนี้ ไม่ต้องการแบบนี้นะครับ อยากได้แบบนี้ช้อนจากล่างขึ้นบน นะเราไม่จับแบบนี้ เราช้อนจากล่างขึ้นบนนะครับ อ้าว เห็นป่ะมันจะก้มมากกว่าเดิม ต่อเลย ดีนับในใจ1 2 3คิมวางคิมวางเลย อ้าว20 ลูกเริ่มนับเลย